มันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ทำไมทำไมผู้คุมถึงได้ถืออาวุธถือปืนออกมาไล่เข่นฆ่านักโทษโอ้โหเราไม่อยู่แล้วทุกคนตอนนี้เราขอวิ่งหนีก่อนละโอ้โห ผู้คุมยิงขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหต่อหน้าต่อตานักโทษตายเลยทุกคนนี่มันเกิดเหตุการณ์จลาจลอะไรขึ้นเนี่ยทำไมผู้คุมถึงคลุ้มคลั่งถือปืนออกมายิงผู้คนขนาดนี้ ยิงนักโทษตายกันหมดเลยโอ้โหแล้วเราจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BabyKing นะครับก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox แหกคุกอีกเช่นเคยนะครับและตอนนี้ดูเหมือนว่าในคุกนี่จะเกิดการจลาจลขึ้นนะทุกคน เหมือนผู้คุมคลุ้มคลั่งอะไรก็ไม่รู้นะครับพวกเขาได้ถือปืนนะครับออกมาไล่ยิงนักโทษกันหมดเลย และเราก็น่าจะไม่รอดนะทุกคนเราต้องหาวิธีแหกออกจากคุกนี่เออเดี๋ยวนะ นี่นายเราจะแหกคุกนะแล้วข้างนอกมีเสียงปืนเราจะมานั่งซ่วมแบบนี้ไม่ได้เราต้องหาเบาะแสอะไรที่จะช่วยให้เราแหกคุกสิ โอ้ดูถังขยะเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันมีรูตรงนี้เขาบอกให้ใช้ค้อนทุบเอ้ยทำไมมันทุบไม่ได้อะเฮ้ย อ้าว เราต้องหาค้อนใช่ไหมเนี่ยทุกคนทำไมมันทุบไม่ได้โอ้โหแล้วเสียงปืนโอ้โห คุกนี่ทำไมมันดุเดือดขนาดนี้หอควบคุมโอ้โหเปิดไม่ได้ทุกคนโอ้ยมันเปิดไม่ได้แล้วเราจะแหกหนีออกจากคุกนี่ยังไงเนี่ยทุกคน ดูสิ ผู้คุมคลุ้มคลั่งเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยอ๋อนักโทษเลยเนี่ยโอ้ยนายเป็นอะไรนายใส่ชุดอะไรเนี่ย เฮ้ยมีแอปเปิลตรงนี้ด้วยคืออะไร คือเฮ้ยอุ้ยแอปเปิลเฮ้ยมีเหล็กมีเหล็ก มีเหล็กซ่อนอยู่ใต้โต๊ะกินแอปเปิล เฮ้ยดีแหละเราจะใช้โลหะนี่เป็นการต่อสู้กับผู้คุมแล้วกัน แต่ว่าเราต้องหาเบาะแสอื่นนะทุกคนตอนนี้ดูเหมือนว่าประตูทางออกหรือประตูอะไรมันจะเปิดไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โห แล้วเราจะแหกคุกหนีออกไปยังไงอะทุกคนเฮ้ยผู้คุมมาแล้วเอามาสิตีตีทุกคนเราต้องจัดการผู้คุมเออเดี๋ยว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 ผมยอมแล้วครับผมยอมแล้วอย่าหันปืนมาทางนี้ผมยอมแล้วผมจะไปแล้วผมไม่อยู่แล้วโอ้โห เราแค่เอ้ยโอ้ยโดนปืนไฟฟ้าจะหนีรอดอยู่แล้วเชียวลงน้ำเลยแล้วกันเฮ้ยข้างล่างมีอะไรอะทุกคนอุ้ยอุ้ยกระสุนปืนเฉียวหูแวบๆโอ้ยได้ปลาเป็นปลาโอ้โหโอ้ยผู้คุมผู้คุมผู้คุมยังตามมายิงเราอยู่ตรงนี้โอ้โหทุกคนเราไม่น่าจะรอดแล้วมันขึ้นโอ้โหเรียบร้อย ตายขึ้นจากน้ำไม่ได้โอ้โห ที่นี่มันเป็นคุกแบบไหนกันเนี่ยทุกคน ทำไมมันมีการจลาจลที่โหดร้ายขนาดนี้ นักโทษไปทำอะไรผิดทำไมผู้คุมถึงต้องเอาปืนมายิงนักโทษให้ตายกันหมดเลยเหรอ ตอนนี้เราดูเหมือนว่าเราไม่น่าจะทำอะไรได้นะทุกคนเราต้องหาเบาะแสจากถังขยะแล้วก็ประตูนะเผื่อเปิดได้แต่ดูเหมือนน่าจะเปิดไม่ได้แล้วแหละโอ้ยโอ้ยโดนยิง อุ้ยมันไม่มีเบาะแสอะไรตรงถังขยะเลยเหรอไม่มีปืนไม่มีกุญแจอะไรที่จะโอ้ยเดี๋ยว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 ทำไมผู้คุมมาเยอะขนาดนี้เราต้องวิ่งก่อนละ หนีก่อนหนีก่อนโอ้ยไม่ทันโดนยิงหัวหลุด ตายเลยอุ้ย ทำไมคุกนี้มันโหดร้ายจังเลยทุกคน แล้วเราจะหนีออกจากคุกนี้ยังไงเนี่ยโอ้โหถังขยะก็ไม่มีเบาะแสอะไรเลยเฮ้ยเครื่องเสียงช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย สนามฟุตบอลโอ้ยทุกคนมีรถมีรถเฮ้ยตอนนี้เราต้องขึ้นได้ไหมเนี่ยเอ้ยนั่งเอ้ยนั่งได้ทุกคนขึ้นได้เอ้ยเดี๋ยวมีผู้คุมมา เฮ้ยอ้าวผู้คุมมานั่งด้วยเอ้ยเราขับเราขับถอยถอยถอยชนเลยนะชนชนเฮ้ยทำไมเขาไม่เป็นอะไรอ่ะทุกคน ชนโอ้โหชนไม่ตายเราต้องหนีแล้วล่ะทุกคนหนีโอ้ยรถไฟไหม้ทุกคนเราต้องลงแล้วล่ะไม่อยู่แล้วลงลงเอ้ยเออ โอ้โห ระเบิด โอ้โหทุกคน เมื่อกี้เราอุตส่าห์ได้รถจะขับหนีออกจากคุกอยู่แล้ว เรากำลังจะแหกคุกสำเร็จเราโดนผู้คุมโหดยิงรถเราระเบิดตายเลยทุกคนตอนนี้เราต้องดำน้ำลงไปหาอุปกรณ์ที่จะ มาช่วยจัดการแล้วแหละเอ้ยดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะเป็นรูระบายน้ำหรือเปล่าทุกคน ก็บอกให้ใช้ค้อนทุบอีกแล้วอะ เออมันทุบไม่ได้อะทุกคนเฮ้ยแล้วเราจะไปหาค้อนที่ไหนเนี่ย มันไม่มีค้อนประตูต่างๆก็เปิดไม่ได้เอ้ยเดี๋ยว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 ผู้คุมผู้คุมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าฉัน อย่าเพิ่งฆ่าฉันโอ้ยฉันขอหนีไปก่อนดูสิมีมีมีรถอยู่ตรงนี้อีกหรือเปล่า เออเฮ้ยทุกคนรถมันไม่มีแล้วอะแล้วเราจะแหกคุกยังไงประตูก็เปิดไม่ได้ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เราขึ้นรถโดยที่ไม่ต้องเปิดประตูเลยนะทุกคนแต่ตอนนี้มันไม่มีรถแล้วเราต้องหา เบาะแสหรือหาอุปกรณ์อย่างอื่นมาช่วยให้เราแหกคุกแล้วล่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเกิดเหตุการณ์จลาจลแบบโอ้โหสับสนวุ่นวายเสียงปืนโอ้โหเต็มไปหมดทุกคนตอนนี้เราชักจะหลอนแล้วมันไม่มีอะไรที่จะช่วยเราแหกคุกนี่ได้เลยเหรอ เฮ้ยในห้องขังก็ไม่มีเลยเหรอเนี่ยโอ้โห เราไม่กล้าลงไปข้างล่างแล้วตอนนี้ทุกคนผู้คุมคลั่งมากเลยถือปืนออกมาโอ้โหผู้คุมจะขึ้นมาข้างบนเราต้องลงข้างล่างโอ้โหแสงแสงกระสุน โอ้โหข้างนอก ข้างนอกเดี๋ยวเราต้องหาเบาะแสจากถังขยะข้างนอกก่อนนะทุกคนเราต้องรีบหาแล้วล่ะเดี๋ยวผู้คุมมาตรงนี้มันโล่งเกินไปเราไม่น่าจะรอดจากคมกระสุนได้ประตูก็เปิดไม่ได้โอ้โหแล้วเราจะหนีออกไปยังไงเนี่ยก็ไอ้ผู้คุมมาแล้วทุกคนเราต้องวิ่งแล้วแหละโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งไม่ต้องต่อยวิ่ง เราสู้ปืนไม่ได้หรอก เฮ้ยนายอย่าไปผู้คุมอยู่ทางนั้นมามาขึ้นมาข้างบนนั่นไงบอกแล้วผู้คุมอยู่ทางนั้นโดนยิงเราไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยตรงนี้มันมีรูอะไรซ่อนหรือเปล่าโซโลอัดเข้าไปต่อยต่อย เฮ้ยหรือว่าภายใต้รูปโซโลนี้จะมีจะมีรูให้เราหนีโอ้โหไม่มีทุกคนไม่น่าจะมีนะ แล้วเราก็โอ้โห มันทะลุหน้าต่างออกไปก็ไม่ได้อีกกรงเหล็กแล้วเราจะออกไปยังไงเนี่ยทุกคน คุกนี่มันไม่มีทางออกเลยเหรอหรือว่าเราจะต้องตายเหมือนนักโทษคนอื่นๆโอ้โหตรงนี้มันก็ทุบไม่ได้ทุกคนเราไม่รู้ว่าจะหาค้อนจากตรงไหนถังขยะเราก็ค้นหมดแล้วเอ้ยแล้วตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย เอ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอให้เราซ่อนอยู่เฉยๆเนี่ยนะ โอ้ยเราแต่ว่ามันเนียนดีนะทุกคน เราซ่อนตัวจากผู้คุมเนียนไหม ดูสิทุกคนโอ้โหแต่เราจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราโดนยิงตายมาหารถรถรถมีไหมรถก็ไม่มีทุกคนโอ้โหแล้วรถเราไปไหนเนี่ยมาอีกสักรอบได้ไหมเราจะแหกคุกโอ้โหคุกนี่มันโหดร้ายเกินไปเรารับไม่ไหว เราทำอะไรผิดโอ้โหดูดูข้อมูลที่ดูเบาะแสก่อนเดี๋ยวตอนนี้มีเพื่อนๆคนไหนให้เบาะแสอะไรไหมโอ้โหเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไรญี่ปุ่นจีน อังกฤษโอ้โหเต็มไปหมดทุกคนเราไม่มีเบาะแสที่จะช่วยให้เราออกจากคุกนี่ได้เลย นี่ฉันทำผิดอะไรเนี่ยถึงต้องมาเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเราจะออกไปดีไหมเนี่ยโอ้ยไม่น่าจะออกไปนะทุกคน ข้างนอกมีเพื่อนนักโทษโอ้ยผู้คุมมาแล้วโอ้ยผู้คุมผู้คุมตอนนี้ผู้คุมถือปืนไล่ยิงนักโทษเต็มไปหมดโอ้โหตายเลยเรียบร้อย เฮ้ยมันไม่มีเบาะแสให้เราหนีออกจากคุกนี่เลยเหรอทุกคน แล้วเราจะต้องตายอยู่ในคุกนี่ใช่ไหมเนี่ยประตูอะไรก็เปิดไม่ได้ โอ้โห เราชักจะสิ้นหวังแล้วสิ ฉันทำอะไรผิดทำไมต้องจับฉันมาขังคุกที่มันโหดร้ายขนาดนี้ฉันทำอะไรผิดเนี่ยฉันแค่ขโมยมะม่วงของเพื่อนข้างบ้านเองนะทุกคน โอ้โดนจับแล้วแอปเปิลแอปเปิลก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเราจะมานั่งทำไมเนี่ย เฮ้ยแล้วนายนายนายยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนาน นายทำอะไรเนี่ย หรือว่ามันจะเป็นหุ่นทุกคน โอ้ข้างบนนี้มันก็ไม่มีรูที่จะทะลุออกไปได้นะทุกคน โอ้โหมันไม่มีเบาะแสอะไรเลยประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ สงสัยเราโอ้โหเราน่าจะจบชีวิตที่นี่แล้วมั้งเนี่ย เราหาเบาะแสอะไรก็ไม่เจอ ประตูก็เปิดไม่ได้สักอย่างทุกคน โอ้โหเสียงปืนก็สนั่นหวั่นไหว โอ้โหแล้วเราจะมานั่งทำไมมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย สงสัยต้องดำน้ำลงไปไปเก็บปลาดาบทุกคน เราต้องมาเก็บปลานี่เอาไว้สู้กับผู้คุมแล้วกันนะ ดูซิมันจะใช้สู้ยังไงได้บ้างเนี่ยทุกคน เอ้ยเอ้ยมันแทงมันฟันแทงนี่แหละเสร็จเราผู้คุมเราไปแทงผู้คุม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะขโมยปืนผู้คุมแล้วเราก็ ยิงผู้คุมแต่ว่าพังประตูก่อนอุ้ยเพื่อนโอ้โหโดนเพื่อนนักโทษด้วยกัน เลือดลดเลยเมื่อกี้ฉันขอโทษนะโอ้โหประตูนี้ก็พังไม่ได้ทุกคนปลามันน่าจะไม่แข็งแรงพอเดี๋ยวเราจะใช้ปลาดาบนี่แหละเนาะเอาไปต่อสู้กับผู้คุมนะใช้เป็นอาวุธนะทุกคนเพื่อเป็นการทำให้เราหนีออกจากคุกนี้ได้เดี๋ยวลองประตูนี้ก่อน โอ้โห ประตูนี้ก็ไม่ได้เลยทุกคน ไม่น่าจะมีผลนะเราน่าจะใช้ปลานี่แหละไปจัดการผู้คุมข้างกันเถอะเผื่อเราจะได้ปืนมาสักกระบอกแล้วเราก็จะจัดการมันเอ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เดี๋ยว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 โอ้ยยอมโอ้โหตายทุกคน โอ้ยนี่คิดอะไรอยู่เนี่ยเอาปลาไปสู้กับปืนโอ้โหตาย สงสัยเราไม่น่าจะรอดทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นประตูนี้เปิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราไม่มีเวลาเปิดแล้วตอนนี้เราต้องหนีแล้วผู้คุมผู้คุมเห็นเราพยายามจะเปิดประตูเรียบร้อย โอ้โห นี่มันคุกอะไรกันเนี่ยฉันแค่ขโมยมะม่วงของเพื่อนข้างบ้านนี่จับฉันมาอยู่ในคุกขังตายเลยแล้วเนี่ย โอ้โหแต่ว่ามันไม่ได้ขังนะทุกคนมันปล่อยให้นักโทษเป็นอิสระเดินไปไหนก็ได้แต่ว่าผู้คุมก็มีอิสระในการที่จะถือปืนออกมาฆ่านักโทษเหมือนกันโอ้โห แล้วเราคงไม่น่าจะรอดนะทุกคนเราอยู่ข้างบนก่อนเราไม่น่าจะลงไปตอนนี้เสียงปืนแบบโอ้โหเสียงปืนรัวๆเลยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะมีผู้คุมวิ่งลงมาเหมือนจะมีผู้คุมวิ่งขึ้นมาเราต้องลงลงลงแล้ววิ่งหนีก่อนโอ้โห แล้วทำไมคุกนี่มันโหดร้ายจังเฮ้ยเราจะติดอยู่ในนี้เลยเหรอมันไม่มีเบาะแสอะไรเลยเหรอทุกคน เดี๋ยวเราขอเอาปลาตรงนี้ก่อน เพื่อเป็นอาวุธในการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดของเราได้ มาเราลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะทุกคนเมื่อกี้เราเอาปลาไปฟันนักโทษไปแทงเอ้ยไม่ใช่สิไม่ไม่ไม่ใช่ไปฟันนักโทษไปฟันผู้คุมแต่ว่าเราโดนยิงตายเออนี่นี่ไงเสื้อขาวๆนี่ไงอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหพี่ ผมแค่จะลองเฉยๆครับยังไม่ได้ฟันเลยพี่ยิงผมแล้วโอ้โห ตรงนี้น่าจะรอดโอ้โหไม่น่ารอดแล้วทุกคนตามเรามาโอ้โหยังตามมายิงในน้ำอีกแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวฉันขอโทษฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ตอนนี้ฉันจะไม่ทำอีกแล้วฉันจะไม่เอาปลาโอ้โหไม่ทันทุกคนตายเหลือแต่หัวลอยน้ำ โอ้ ดูเหมือนว่าคุกนี่ไม่น่าจะมีทางรอดสำหรับเรานะทุกคน มันไม่มีเบาะแสอะไรเลยแล้วรถที่เราเคยขับหนีออกไปมันก็ไม่มีมาจอดแล้วอะ ดูสิทุกคน ดูเหมือนว่าคุกนี่ จะขังให้เราแบบ โลกลืมเราที่นี่แหละตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดให้นักโทษเอ้ยให้ผู้คุมยิงซ้ำอยู่นี่แหละ ดูเหมือนว่าจะไม่มีเบาะแสนะทุกคน โอ้ยเราไม่รู้จะไปหาเบาะแสที่ไหนแล้วในถังขยะก็ไม่มีอะไร โอ้โห คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนผมว่านะเราเหนื่อยแล้วที่จะต้องวิ่งหนี ครั้งหน้าเรามาลองเป็นผู้คุมดีไหม โอ้ ไม่น่าจะมีทางออกแล้วทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับน่าจะจบแค่นี้แหละนะเราจนปัญญาจริงๆทุกคนไม่มีวิธีหนีออกจากคุกนี้แล้วแหละโอเคน่าจะลาทุกคนแค่นี้นะครับเรายอมแพ้แล้วแหละยอมจำนนทุกคน คุกนี่มันโหดเกินไปเราหนีไม่ได้ละไปแล้วทุกคน